สำหรับ อี พี นี้เราจะมาว่ากันต่อในเรื่องการดำเนินงานตามแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่สองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กันต่อ เพื่อให้สามารถบรรลุเป้าหมายที่กำหนดอีกหกทางที่เหลือดังนี้ ทางที่หก รักษาพัฒนาด้านนิเวศวิทยาทางการเกษตรและคุ้มครองพื้นที่เกษตรกรรม เกษตรกรสามารถเข้าถึงแหล่งทรัพยากรที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับนิเวศทางการเกษตรเพื่อกำหนดแนวทางการพัฒนาและใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน ส่งเสริมอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้านการเกษตร ทางที่เจ็ด พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานแหล่งน้ำและระบบชลประทานคือการพัฒนาแหล่งน้ำและจัดระบบชลประทานเพื่อเกษตรกรรมบริหารจัดการแหล่งน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำเพื่อการเกษตรเพื่อให้เกษตรกรมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีในการทำกิจกรรมภาคการเกษตร ทางที่แปด พัฒนาการผลิตสู่พื้นฐานเศรษฐกิจที่ยั่งยืนระดับชุมชนส่งเสริมและปรับปรุงความอุดมสมบูรณ์ของดินและการใช้พื้นที่ดินเพื่อการเกษตรอย่างคุ้มค่ามีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน ทางที่เก้า ฟื้นฟูทรัพยากรต่างเพื่อสร้างศักยภาพใหม่ทางการเกษตรคือการอนุรักษ์การฟื้นฟูส่งเสริมความหลากหลายทางชีวภาพและระบบนิเวศทางการเกษตรสร้างความเข้าใจกับเกษตรกรและผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการผลิตที่ยั่งยืนโดยเฉพาะความสอดคล้องกับประเด็นกฎระเบียบสากลและตลาดผู้ซื้อในต่างประเทศซึ่งจำเป็นต้องส่งเสริมศักยภาพใหม่ในห่วงโซ่อุปทานเกษตรระดับปฐมภูมิทุติยภูมิและตติยภูมิให้สอดคล้องตามข้อกำหนดและกฎระเบียบสากลด้านความยั่งยืน ทางที่สิบ สร้างความเป็นธรรมและยกระดับราคาผลผลิตการสร้างความเป็นธรรมด้านราคาผลผลิตทางการเกษตรโดยการคำนึงถึงการส่งเสริมให้สินค้าเกษตรได้รับผลตอบแทนสูง ส่งเสริมการแปรรูปขั้นต้นของผลผลิตทางการเกษตรเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มด้านราคา ส่งเสริมการพัฒนายกระดับสู่เกษตรอุตสาหกรรมชุมชนส่งเสริมการรับรองมาตรฐานการผลิตที่ปลอดภัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้ซื้อ ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคกฎระเบียบและข้อกำหนดทางการค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทางที่ สิบเอ็ด ยกระดับการผลิตการตลาดและขยายโอกาสเข้าถึงแหล่งทุน การสร้างโอกาสให้เกษตรกรเข้าถึงแหล่งทุนที่มีดอกเบี้ยต่ำหรือปลอดดอกเบี้ย ซึ่งจะช่วยสร้างศักยภาพการผลิตสินค้าการเกษตรสู่ตลาดโลกแล้วยังสามารถสร้างโอกาสด้านอื่นเช่นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรชุมชน สร้างโมเดลความร่วมมือระหว่างภาครัฐเอกชนและชุมชนในรูปแบบรัฐวิสาหกิจชุมชน เป็นต้น